สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีกิจกรรมต่างๆ มากมายไปชมกันเลยค่ะ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดอบรมการสรุปผลการดำเนินโครงการ นครนนท์สู่เมืองคาร์บอนต่ำ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้แก่ชุมชน ต้นแบบลดก๊าซเรือนกระจก เครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังและติดตามปัญหามลพิษทางน้ำ ซึ่งมีการดำเนินการกิจกรรมภายใต้โครงการทั้ง 3 กิจกรรมได้แก่ 1. กิจกรรมการประกวดโรงเรียนคาร์บอนต่ำในระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่า 2. กิจกรรมชุมชนคาร์บอนต่ำ มีชุมชนดีเด่นที่ผ่านการคัดเลือก เป็นชุมชนต้นแบบการลดก๊าซเรือนกระจกจำนวน 12 ชุมชน 3. กิจกรรมจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังและติดตามปัญหามลพิษทางน้ำจำนวน 21 โรงเรียน และมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี เป็นประธาน เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดการสัมมนาเชิงวิชาการ การพัฒนาชุมชนต้นแบบด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ปีพุทธศักราช 2566 เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีการดำเนินการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรี เป็นประธาน เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนางสุนิชาทองแย้ม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี นายพงษ์ชัยเกาะหมากรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรี ร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 6 หลังคาเรือน เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ณ บ้านเลขที่ 32 ซอยประชาชื่นนนทบุรี 4 ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลง เป็นการบูรณาการทำงานร่วมมือกัน ระหว่างเทศบาลนครนนทบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างเครือข่ายการเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี เป็นประธาน เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 วันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 นางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางจิตตาธนเดชากุลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี และสมาชิกสภาเทศบาล นำสิ่งของไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น บริเวณถนนพิบูลสงคราม ข้างศูนย์ไตเทียมท่าน้ำนนทบุรี เทศบาลนครนนทบุรีจัดการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีนางสาวศศิวิมลทองโอฬาร ประธานสภาเทศบาล นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมการประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรี สมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2566 วาระที่ 1 รับรองเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพุทธศักราช 2567 และประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 วันที่ 10 สิงหาคม 2566 วาระที่ 2 และวาระที่ 3 รับรองแปรญัตติ และเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อนำส่งผู้ว่าราชการจังหวัดในการพิจารณาเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณพุทธศักราช 2567 ของเทศบาลนครนนทบุรีต่อไป เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีชั้น 4 อาคาร 2 กองสวัสดิการสังคมจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2566 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ซึ่งกิจกรรมวันแม่แห่งชาติปีนี้ เทศบาลนครนนทบุรีจัดพิธีถวายราชสักการะและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่แม่ดีศรีเมืองนนท์จำนวน 4 ท่าน ได้แก่คุณแม่รัตนาเกิดประเสริฐ แม่ของผู้เสียสละ คุณแม่พิกุลผลบุญ แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม คุณแม่สุพรรณีนนทเบญจวรรณ แม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร และคุณแม่ดวงพรบุญชัย แม่ของผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม นอกจากนี้ยังมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แม่ดีเด่นประจำชุมชนจำนวน 54 ท่าน เพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณงามความดี ความเสียสละและความรักของแม่ ที่เลี้ยงลูกให้เติบโตเป็นคนดี คนเก่ง คนที่เสียสละเพื่อสังคมส่วนรวมและประเทศชาติ ควรที่เราจะยกย่องเชิดชูให้เป็นแบบอย่างที่ดี และยังมอบโล่รางวัลผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นประจำชุมชนจำนวน 55 ท่าน เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชน มีจิตสาธารณะ รู้จักความเสียสละแก่ส่วนรวม ในการที่จะร่วมกับเทศบาลหรือหน่วยงานราชการต่างๆ ในการพัฒนาและบริหารจัดการชุมชน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และพึ่งพาตัวเองได้ต่อไป โดยมีนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2นายพงษ์ชัย ก่อมากรองนายกเทศมนตรี มอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้ารับการอบรม โครงการฝึกอบรมอาสาสมัครโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เทศบาลนครนนทบุรีประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ณ ศูนย์นันทนาการ อาคารฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนนทบุรี วันที่ 12 สิงหาคม นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม โดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธี ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี และในเวลา 17:30 น.ได้เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม โดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธี ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ เทศบาลนครนนทบุรีเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา เนื่องในวันระพี ประจำปี 2566 เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างศาลจังหวัด และหน่วยงานในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี โดยผลการแข่งขันมีดังนี้ กีฬาวอลเลย์บอลได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬาฟุตบอลได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โดยมีพิธีมอบรางวัลณห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 กองสวัสดิการสังคมจัดโครงการอบรมและศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ตามโครงการเครือข่ายคุ้มครองสังคม ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็ง โดยมีนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลร่วมกิจกรรม ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 สิงหาคม ณ อูหลงรีสอร์ท อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ